มาครับ ขับผ่านมาเจอร้านเย็นตาโฟอีกแล้ว เย็นตาโฟหลงยุค เป็นไง ริมทางเลย
รอ
เราคิดอะไรไม่ออกนะขับมาเส้นวัดหลวงพ่อโตแหละว่าจะมาหาอะไรกินหน่อย
อืม
อยู่ๆมาเจอร้านเย็นตาโฟหลงยุค เลยวนรถกลับมาเดี๋ยวไปลองดูดีกว่า เขียนเส้นไม่ได้ก็ต้องลองหน่อย ครับ เอาอะไร
นะ
เอาบะหมี่ดีกว่าเอาเอาบะหมี่โฟครับ
เอาเส้นใหญ่
บะหมี่โฟกับใหญ่โฟครับ มาครับ เอ้ย ใช่ร้านเดียวกับที่เรากิน
ใช่เดี๋ยว
ตรงข้างหน้าแน่เลย
ใช่ไหม
เพราะว่าเราเคยเราเคยมาลองกินทีแล้วนะตอนนั้นตอนนี้เขาเปิดอยู่ข้างหน้านะ
เออ
แต่ตอนนี้เขาน่าจะย้ายร้านมาใหม่ แต่แต่รสชาติเขานี่ใช่โอ้โหถือว่าโอเคนะไม่ธรรมดานะ พี่ใช่ใช่ที่อยู่ข้างหน้านั้นปะ ใช่ใช่ไหมย้ายมาอยู่นี่เหรอ เป็นไงจำได้ ว่าอยู่ว่าร้านนี้หายไปไหน ร้านนี้จะว่าจะทำว่าจะมาทำหลายทีนะตอนที่อยู่ข้างหน้านะ แต่เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้ไงแล้วเราก็ขาดมาดีเราเราก็เลยเห็นไงว่าทำไมป้ายมันคุ้นๆนะ เลยแวะเลย เนี่ยระหว่างเดี๋ยวเขาทำ เมื่อเมื่อกี้สั่งไปแล้วสั่งไปบะหมี่กับใหญ่โฟไปนะ
อ๋อ
เดี๋ยวระหว่างรอเขาทำ ไปเดี๋ยวรอเขาก่อนเดี๋ยวมาลองดู ว่ารสชาติจะเหมือนเดิมไหม มาครับ ไม่มีอะไรมากครับ เส้นเหมือนเดิมเย็นตาโฟหลงยุควันนี้ ดูเดี๋ยว ร้านนี้เราเคยมากินแล้วทีหนึ่งที่ตรงที่นี่แหละตอนนี้เขาอยู่ข้างหน้า หน้า
ตามหาอยู่เหรอ
ข้างหน้าตรงซอยวัดหลวงโตแต่ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้เราเราก็หาอยู่นะ ว่าร้านเขาอยู่ไหนนะแต่วันนี้เรามาเจอ โดยบังเอิญ เนี่ย เสิร์ฟมาพร้อมอะไรเนี่ยกากหมูอะ
ใช่เจ้านี้
กากหมูให้เยอะด้วยนะ ไม่มีอะไรมาก ขอลองน้ำก่อนแล้วกันนะ อันดับแรกเราต้องลองน้ำก่อน หวานหวาน หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว เฮ้ย รสชาตินี่ บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ลองแบบเส้นแบบ ไม่ต้องปรุงนะเส้นบะหมี่เขา
อุ้ย เป็นไง เหมือนอร่อยเหมือนเดิม
เฮ้ย นุ่มแบบนุ่มเส้นนุ่มแหละนุ่มเหนียว เหนียวนิดนิดจะมีเหนียวนิดนิดอร่อยเหมือนเดิม มา ปรุงเหมือนเดิมครับ พริกนำ
เพราะว่าอยู่ว่าพี่เขาจะ
เอ๊ะแต่ร้านนี้ ที่เรามากินตอนนั้นนะรสชาติไม่เหมือนไม่เปลี่ยนเลยนะ
ใช่ ก็ว่าอยู่ว่าเขาจะหายไปไหน
เออเราก็หาอยู่ว่าเขาหายไปไหนนึกว่าเขาเลิกขายแล้ว
เอ้ยแต่ร้านนี้ผ่านบ่อย
แต่วันนี้เราก็มาเจอโดยโดยบังเอิญเหมือนกัน
แต่ร้านนี้ผ่านบ่อย แต่ก็
เขาย้ายมาอยู่นี่เราไม่รู้ไงว่าเขาย้ายมาอยู่นี่ ดูเด็กเขาเสิร์ฟมาให้กับ
กากหมูอ่ะ
กากหมู
อืม
อืม
เย็นตาโฟ
มันมัน
อุ้ย
ดู เส้นเขานุ่มเนี่ย นี่ครับ โอ้โห ต้องมีเบิ้ลอ่ะ ไม่พอแน่เลย
โอ้ สุดยอด สองชามอ่ะ
เฮ้ยรสชาติเขาอร่อยนะ น่าลองเส้นใหญ่เหมือนกันนะ
ลองมาล่ะเอาไหม
เดี๋ยวตังเลย
โหกินหมดเหรอเยอะนะ
ส่วนมากก็สองแล้วอยู่แล้ว
<laughs>
นี่ครับ บะหมี่ ชื่อเย็นตาโฟหลงหลงยุคอะ แต่รสชาตินี่ไม่ไม่หลงยุคนะครับ เนี่ยให้กากหมูมาเลย อย่างเยอะ เป็นไรครับ
รักพริก
ถึงก็สำลักเลยอ่ะ อืม
พริกเผ็ด อืม
เขามีน้ำใสนะ
เออต้มยำ
มีต้มยำเนี่ยเออลองลองต้มยำเขาดีกว่า
เออ
ว่า ว่าเป็นไงลองต้มยำพี่ครับเอาบะหมี่ต้มยำหน่อยครับ ครับ
ไม่เปลี่ยนเส้นเหรอ
ไม่เอาบะหมี่ไม่บะหมี่เขาเหนียวนุ่มดี
อ๋อ
ชอบ
ก็เห็นกินบะหมี่แล้ว
เฮ้ย ก็เส้นเขาได้เส้นเขาเหนียวนุ่มไหม
อืม
ติดใจเส้นเอาชามนะ
เหรอ อืม
ให้มาเยอะด้วยนะเนี่ย พอดีอ่ะพอดีอ่ะ ตรงรู้เลย
เลือดเขาอร่อย
แต่เย็นตาโฟบางที่เขาจะไม่มีเลือดใช่ไหม แต่มีนะส่วนมากนะ
ส่วนมากมี
ตอนนั้นที่เราไปกินที่ไหนนะเขาไม่มีเลือด
ปลาอูด ปลาอูดปะ
ปลาอูดไม่มีเลือดเหรอเออปลาหมู
ใช่ปลาอูดไม่มีด้วย
ตูดใครตูดมันนะ
อืม
ใครที่ใครที่ดูคลิป ร้านป้าอูดนะโอ้โหเย็นตาโฟอันนั้นก็ ถือว่าสุดอะ เผ็ดมากอะเจอพริกเข้าไปอะ เนี่ย โรยให้กากหมูมาอย่างเยอะ ของแท้ของแท้กากหมูเต็มอ่ะ อือหือ มีกระเฉาะเมื่อกี้มีกระเฉาะ โอ้โหดูเลือดเลย ให้น้ำซุปเขาหวานเลยวะ ปรุงปุ๊บ เข้ากันเลยเนี่ยนะ
ชอบเลือดอะเลือดอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งนี่ละ บะหมี่ต้มยำเดี๋ยวลองต้มยำหน่อย มาแล้วครับ บะหมี่ต้มยำ ผมว่าดู
โอ้
ต้มยำ ให้เยอะด้วยนะ
โหน่ากินอ่ะ
อืม เดี๋ยว ขอลองน้ำหน่อย เฮ้ยน้ำแบบ เหลืองทองเลยนะ นี่นะ
น้ำสีอะไรนะ
เหลืองทอง
โอ้โห เวอร์วังมาก
เฮ้ย
บรรยากาศเหมือนริมทะเลเลยว่ะ
ลมแรงมากเฮ้ย น้ำหวานเลยนะ หวานน้ำเลย
อือหือ
ดู ให้กากหมูมาอีกแล้ว ขอปรุงหน่อยนะ เพราะว่าต้องกินเผ็ด อืม บรรยากาศริมเหมือนริมทะเล
นึกว่านั่งอยู่บางแสน
ลมแรงมาก ลมอย่างแรง
นะ นึกว่านั่งอยู่บางแสน
ก็ริมถนนน่ะก็ริมถนนน่ะ
แต่ลมแดงนะตอนแรกนึกว่าจะร้อน
เฮ้ย เยอะนะเนี่ยนก
นะ
เยอะนะเนี่ยบะหมี่ บะหมี่ต้มยำ
แต่ร้านเก่าแต่ร้านเก่าเขาร้อนนะ
เออร้านร้านเก่าเขาจะเป็นร้านแบบเล็กๆหน่อย
เออ
แต่ตอนนี้เขาเป็นเปิดโอเพน นี่ครับ บะหมี่ต้มยำ อืม
เป็นไง
พอมากินกับต้มยำแล้วปรุงหน่อยนะ
ปรุงมายัง ปรุงยัง
มีความเปรี้ยวและมีความมันของถั่ว
อันนี้ปรุงแล้วเหรอ
ปรุงแล้ว นะ รสชาติเป็นไง
ก็เผ็ดอ่ะเธอกินอ่ะ
เพิ่มได้ความเปรี้ยวของต้มยำไง ก็มีน้ำมะนาวบีบแน่
น่าจะใช่
เครื่องแน่นอ่ะ ใครชอบแนวแบบ แบบนี้นะ
อืม
สูตรแบบโบราณย้อนยุคย้อนยุคนะ แนะนำในร้านนี้นะได้นะ
มาลอง
มาลองได้เลยนะ มีทั้ง มีต้มยำน้ำใส แล้วก็เย็นตาโฟ
อืม
ได้เลย เฮ้ยแต่ บะหมี่เขานี่ นุ่มมากเลย
ชอบเส้นบะหมี่เขาเหรอ
เออชอบเส้นบะหมี่ ขอเต็มๆเลยนะ
อืม
เส้นบะหมี่ อืม นุ่มอ่ะแล้วเส้นเขาไม่เละเลยนะ ถ้าเป็นบางที่เคยไปกินแบบบางที่นะ เส้นจะเละหน่อยนะ
เส้นเละ
นี่เส้นแบบเข้ากันเลย
อืม
แนวคนชอบกิน กากหมูเขามีมาให้เยอะเลย เต็มๆอ่ะ โอ้
ยังไม่มาของเขายังกินไม่หมดเลยอ่ะ
นะ ยิ่งกินยิ่งเพลิน ดูครับ เต็มเต็มครับ ขอเต็มเต็มนะ กินให้อยาก กินให้อยากเลย เพราะเขาอร่อยจริง ดูอย่างเยอะอ่ะ เนี่ย ขอแบบ
หากินแถวบ้านเหรอ
หมูแดง หากินอยู่แถวบ้านน่ะ จังหวะ ขับผ่านมาพอดีเราก็เห็นเนี่ยร้านว่าคุ้นแล้วก็เลยแวะเลย อืม อร่อยสองอย่างเลย
พิกัดหน่อย
เผื่อใครอยากจะมากินนะ
ใช่
มากินได้ พิกัดอยู่ที่ ซอยวัดหลวงพ่อโตเส้นจะออกไปบางนาตราดเหมือนเดิม ริมถนนริมถนนเลยนะ อยู่ซ้ายมือ ชื่อร้าน เย็นตาโฟ ย้อนยุค มองง่ายๆเลย ป้ายอยู่ข้างทางเลยรถเขาจอดอยู่
อืม
ต้องมาลอง เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็ไปหากินเหมือนเดิม และช่วยติดตามมาด้วยว่าเราจะไปกินที่ไหน นะคลิปนี้เอาแค่นี้นะไปครับ